สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจ้า กินข้าวนำยายแก้ว คั่วหน่อไม้ส้มใส่ไก่ อันนี้แกงเห็ดเผิ้งใส่ผักติ้วพี่น้อง ลูกกะแอ่ว เป็นเรื่องปกติเนาะ ลูกกะแอ่ว หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองพี่น้อง แซ่บ แกงเห็ดเผิ้งพ่อใหญ่ไปเก็บมื้อเช้าพี่น้อง แกงใส่ยอดผักติ้ว ส้มป่วย ส้มป่วยรวย เห็ดเผิ้งอีก่ำมีแต่ดอกจุ่มๆ บ่ได้เห็ดละโงกนำเพิ่น ฝนบ้านยายมันบ่ตก ตกเทื่อละ 3 เม็ด <laughs> ป้อนลูกไปนำ คันป้อนเพิ่นไปนำจั่งซี้เพิ่นจั่งบ่ฮ้อง คันบ่ป้อนก็ฮ้อง ข้าวฮ้อนๆ แกงฮ้อนๆ แซ่บพี่น้อง หน่อไม้ส้มอ่อนๆ เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง หน่อไม้กำลังออกก็เฮ็ดไว้กิน มื้อวานแกงหน่อไม้สด มื้อนี้แกงหน่อไม้ส้ม <laughs> เมนูโปรด เมนูโปรดของใครหลายๆ คน แต่ผู้ใดเป็นโรคเกาต์ก็บ่แนะนำนะพี่น้อง กินบ่ได้ หน่อไม้ส้มยาย ยายบ่เฮ็ดเค็ม เฮ็ดเค็มเวลาเฮาคั่วไก่มันบ่แซ่บพี่น้อง มันจิกลิกไปเลย ล้างสามน้ำก็บ่จืด เคยซื้อของเขาเจ้ามา เค็มแฮง แบบ ได้ใส่แต่ผงนัว อย่างอื่นบ่ได้ใส่เลย มันเค็มแฮง ลูกข้อยกินข้าวกับจ้ำน้ำหน่อไม้ส้ม โอ้ย บ่มีปิ้งตับมื้อนี้ แดดๆ ครึ้มๆ พี่น้อง ฝนสิมาอีกบ่จัก เห็ดไข่ จี่เห็ดไข่ก็มีพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวไปหาเห็ดละโงก บ่มี ยอดผักติ้ว อ่อนๆ เลย ค้ำเพื่อพี่เพื่อน้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย คั่วไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แกงเห็ดเผิ้งก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่ยอดผักติ้ว กับข้าวที่เฮาเฮ็ดเองแซ่บพี่น้อง อีกคำหนึ่งก่อน ยาวแล้วพี่น้อง คลิปยาวแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ฮักพี่น้องคือเก่าเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ